กูไม่ปฏิรูป กูจะปฏิวัติ
ปฏิวัติ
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 ถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้อยู่ต่อไป ประเทศก็จะไม่ต่างจากซีเรีย อัฟกานิสถาน และไม่ต่างจากนะครับล่าสุดในยูเครน <coughs> ที่ผู้นำคนรุ่นใหม่ สุดท้ายนำประเทศเข้าสู่สงคราม แล้วก็บ้านแตกสลายขาดบ้านเมืองที่สวยงาม กลับกลายเป็นสมรภูมิสงคราม นะครับเรื่องของการข่มขู่ผู้พิพากษาผมเรียนย้ำว่าไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สองและไม่ใช่ครั้งที่สามเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งศาลจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้มาตรการเด็ดขาด เพราะมิฉะนั้นจะเป็นการข่มขู่คุกคามและมีการหมายปองเอาชีวิตเหมือนครั้งที่ผ่านผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของม็อบสามนิ้วที่คราวนี้มุ่งหน้าเล่นงานผู้พิพากษานะครับที่ทำการถอนประกันไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
วันนี้ กูชูธงแล้วกูไม่ปฏิรูป กูจะปฏิวัติ
ปฏิวัติ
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 กูจะระบอบใหม่เข้าใจไหม ระบอบที่เกียจกูไม่เอา ปฏิวัติเท่านั้นค่ะที่เราจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ขอให้มวลชนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงหนูนะ เจ็บแค่นี้ไม่ทำให้ท้อเลยค่ะนิดหน่อย
ถึงเสื้อแดงจะมีมวลชนเยอะกว่าพวกสลิ่มแต่พวกสลิ่มมันมีสมองมากกว่าเสื้อแดงมันมีการศึกษามากกว่า
การเคลื่อนไหวของม็อบสามนิ้วนะครับที่มีทั้งมังกรปฏิวัติม็อบทะลุฟ้า นะครับ ม็อบทะลุแก๊ส นะครับ แล้วก็มีม็อบอีกสารพัดตั้งชื่อตั้งเพจขึ้นมาตอนนี้ล่าสุดก็ม็อบทะลุวังก็โดนจับกุมโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับโดนรวบไปเรียบร้อยเอกชัย นะครับก็ปรากฏว่าโดนศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีพอศาลฎีกาศาลฎีกาไม่ให้ทำการประกันตัว นะครับพอไม่ให้ทำการประกันตัวเสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือนำเข้าเรือนจำนะครับจากกรณีที่โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเซ็กในเรือนจำนะครับก็เป็นที่มาของโดนข้อหาพรบคอมพิวเตอร์กระทำความผิดซ้ำๆซึ่งเอกชัยเนี่ยโดนข้อหาอาฆาตมาตร้ายนะครับและที่สำคัญคือมีการพยายามที่จะก่อเหตุนะครับต่อขบวนเสด็จนะก็เป็นที่มาของคดีของเขานับสิบคดีติดคุกมาหลายรอบแล้วนะครับกลุ่ม ม็อบสามนิ้วที่ ไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ปรากฏว่าตอนนี้นะฮะศาลพยายามจับปล่อยจับปล่อย นะครับให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำอีกปรากฏว่านะครับก็กระทำความผิดซ้ำๆนะครับล่าสุดม็อบทะลุแก๊สม็อบทะลุวังเข้าคุกกันเป็นแถว นะครับโดนกวาดเรียบเลยทีเดียว นะครับต่อมาก็มีการขู่นะของนักการเมืองฝั่งก้าวไกลบอกว่าจะมีการเปิดเผยรายชื่อของศาล นะครับผู้พิพากษาที่ไม่ไม่ยอมทำการให้ประกันตัวนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีการประท้วงแก้ผ้าเดินไปที่ศาลนะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องหาและยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองโฆษกศาลก็ยืนยันจะไม่ปกปิดชื่อผู้พิพากษาแต่จะต้องปรามแกนนำซอ คุกคามยุยงให้มีการปองร้ายผู้พิพากษา นะครับจากกรณีที่นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลออกมาแสดงข้อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบชื่อผู้พิพากษาที่มีคำร้องต่างๆนะครับโดยเฉพาะคำสั่งไม่อนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวหรือผู้ต้องหาคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยอ้างว่าเพื่อให้สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจของศาลได้นั้น นะครับนายสรวิทย์ ลิมปะรังสีนะครับโฆษกของศาลยุติธรรมกล่าวว่าศาลยุติธรรมพิจารณาเปิดเผยตามปกติคู่ความเกี่ยวข้องในคดีย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าผู้พิพากษาท่านใดเป็นผู้ออกคำสั่งหรือคำพิพากษาในสำนวนของตัวเองอีกทั้งเมื่อผู้พิพากษาจะ มีคำสั่งคำร้องใดหรือพิพากษาใดๆผู้พิพากษาจะต้องลงชื่อ ในคำสั่งหรือคำพิพากษานั้นอยู่แล้ว ส่วนกรณีที่ผู้พิพากษาศาลอาญาได้กล่าวไต่สวนปล่อยตัวชั่วคราวคดีหนึ่งไม่ได้มีการห้ามเปิดเผยชื่อผู้พิพากษาแต่เป็นการตักเตือนการกระทำที่นำชื่อผู้พิพากษาตลอดจนบุคคลในครอบครัวไปกระทำการในลักษณะ ที่เป็นการคุกคามและยุยงให้มีการแสดงการปองร้ายอันเป็นการแสดงความเห็นซึ่งไม่ใช่ทางวิชาการ ผู้พิพากษาที่ไต่สวนจึงได้ตักเตือนการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการคุกคามผู้พิพากษาเท่านั้น นะครับด้านแหล่งข่าวผู้พิพากษานะครับบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้พิพากษาทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ให้ไปดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งแปดเจ็ดระบุว่าคำสั่งระหว่างการพิจารณาอย่าง น้อยต้องมีหนึ่งวันหนึ่งวันเดือนปี สอง เหตุผลตามกฎหมายในการสั่ง สาม คำสั่งเท่านั้นไม่ได้ระบุต้องลงชื่อผู้พิพากษาให้มีคำสั่งนอกจากนี้ยังมีระเบียบประธานศาลฎีกาเกี่ยวกับคำสั่งอนุมัติให้ฎีกาหรือไม่ ว่าให้ผู้พิพากษาที่อนุญาตหรือไม่อนุญาต ในคำสั่งขออนุญาตฎีกาแต่เพียงลงลายมือชื่อเซ็นไว้เท่านั้นก็ได้ ไม่ต้องลงชื่อนามสกุลเป็นตัวบรรจงและมีการปรับมาใช้กับคำสั่งคำร้องระหว่างการพิจารณาคดีต่างๆด้วย นะครับซึ่งเป็นมาตรการบริหารโดยมีกฎหมายให้อำนาจเพื่อความปลอดภัยของผู้พิพากษา ไม่ให้มีการถูกคุกคาม ประเด็นเชิงสังเคราะห์ที่น่าสนใจในเรื่องนี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วน นะครับว่าเรื่องของคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมย้ำอีกครั้งนะนะฮะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะคือหนึ่งหมิ่นประมาทบุคคล หมิ่นประมาทเจ้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็หมิ่น ประมาทประมุขของรัฐ นะครับเหตุการณ์ที่มีการไล่ล่า ผู้พิพากษา นะครับตุลาการไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก นะครับเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงจัดการชุมนุมก่อนที่จะมีการยุบพรรคพลังประชาชน มีการไล่ล่า นะครับพยายามทำร้ายข่มขู่เอาม็อบบุกเข้าไปเล่นงานถึงศาล นะครับมีการปาระเบิดใส่ศาลนะครับมีการปาระเบิดใส่บ้านผู้พิพากษา นะครับมีการโทรศัพท์ไปขู่มีการยิงผู้พิพากษา นะครับไม่ใช่ครั้งแรกหลายต่อหลายครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีลักษณะเดียวกัน นะครับปัจจุบัน เหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวกลับมาอีกครั้งชัดเจนเป็นการกระทำของนักการเมืองและการกระทำของพรรคการเมือง นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าการกระทำในลักษณะดังกล่าวกำลังเกิดขึ้น อย่างกว้างขวางการนำชื่อผู้พิพากษาการข่มขู่ผู้พิพากษาการนำเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องของผู้พิพากษามาทำการโพสต์มาทำการข่มขู่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นหลักคิดเหล่านี้มาจากไหน หลักคิดเหล่านี้มาจากทฤษฎีเลดการ์ดนะครับของคาร์ล มาร์กที่มีการพัฒนาในยุคของเลนินต่อมานะครับในยุคของการปฏิวัติวัฒนธรรม นะครับที่เกิดขึ้นในประเทศจีนมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ ที่มีการถูกปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จัดการชุมนุมนะโดยสงบ การใช้ความรุนแรงการจลาจลและการก่อการร้ายกลายเป็นสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เป็นทฤษฎีทางการเมืองนะครับผมถึงเรียนหุ้นส่วนว่าผมไม่แปลกใจหรอกที่ผู้พิพากษากำลังถูกข่มขู่คนที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับส่วนการที่ผู้พิพากษาเนี่ย ถอนการประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ย ก็ทุกคนก็ทราบกันดีฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หกสิบสี่ เป็นต้นมา ยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก เกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงนะครับมาตรา หนึ่งสาม นะครับกบฏในราชอาณาจักรและคดีมาตรา หนึ่งสอง ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยหลักๆสาเหตุหลักๆเพราะนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปซึ่งผมพูดพูดหลายครั้ง ผู้พิพากษาถูกข่มขู่ ถูกทำร้ายครอบครัวถูกทำร้ายเป็นตัวแปรตามแต่มันได้เห็นพฤติกรรมทางการเมืองของนักการเมืองและพรรคการเมืองสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์เชิงปรากฏการณ์ในลักษณะดังกล่าวเพราะช่วงนี้นะครับม็อบสามนิ้วถูกจำคุกนะครับศาลไม่ให้การประกันตัวเพราะประกันตัวแล้วปรากฏว่ามาก่อคดีซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกให้ประกันตัวก็ก่ออีกให้ประกันตัวก็ออกมาอีกนะครับทำอย่างหนึ่งไม่ได้ก็ทำอีกอย่างหนึ่ง นะครับเพื่อ discredit หรือลดความน่าเชื่อถือของสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นกลุ่มบุคคลที่ต่อต้าน ประเทศของตัวเองโดยโปรตะวันตกนะครับถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้อยู่ต่อไปประเทศก็จะไม่ต่างจากซีเรียอัฟกานิสถานและไม่ต่างจากนะครับล่าสุดในยูเครน <coughs> ที่ผู้นำคนรุ่นใหม่สุดท้ายนำประเทศเข้าสู่สงคราม แล้วก็บ้านแตกสลายขาดบ้านเมืองที่สวยงามกลับกลายเป็นสมรภูมิสงคราม นะครับเรื่องของการข่มขู่ผู้พิพากษาผมเรียนย้ำว่าไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งที่สองและไม่ใช่ครั้งที่สามเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งศาลจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้มาตรการเด็ดขาด เพราะมิฉะนั้นจะเป็นการข่มขู่คุกคามและมีการหมายปองเอาชีวิตเหมือนครั้งที่ผ่านผ่านมาขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย